ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ เอฟ ซี ສຸຜູ້ສຸຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ໄສນ້ອງນົນ
ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ຫຼວງພະບາງ
ວ້າວ ນ້ອງນົນໄດ້ມາຮອດຫຼວງພະບາງແລ້ວ
ທຳມະດາ
<laughs> ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດຫຼວງພະບາງແລ້ວເນາະ ອັນນັ້ນ ອ່າ ກຳລັງວ່າຊິພາກັນຍ່າງໄປຫາກິນເຂົ້າເພນພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າທ່ຽງ ພີ່ອັນນີ້ພີ່ເດວິດກຳລັງ ຢູ່ ຂ້າງຫຼັງ
ກຳລັງ ຍ່າງ ຂ້າມມາ
ເຮົາຍ່າງຕາມລິມອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼວງພະບາງຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ມັນຊິເປັນເມືອງແບບ ອ່າ ຊິວ່າຈັ່ງໃດລະ ແບບລຽບງ່າຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ທ່ຽວ ເປັນເມືອງທີ່ແບບວ່າເຂົາຕັ້ງຢູ່ໃນອັນແຄມໂຂງເນາະ ບ້ານຢູ່ໄທຊິເອີ້ນແຄມໂຂງ ແຕ່ວ່າຢູ່ນີ້ຊິເອີ້ນແຄມຂອງຈັ່ງຊີ້ນະ ຮ້ານອາຫານກໍຫຼາຍເດະລະ ບໍ່ ບໍ່ອຶດບ່ອນຊິກິນເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ ດຽວຊິຣີວິວໃຫ້ເບິ່ງເດີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນເປັນຈັ່ງໃດ ຄັກດີ ເຮົາຊິເດີນໄປຕາມອັນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ วันนี้เราจะกินข้าวกับอะไร
จังหวะ
อื
หอมหอมผัดกะเพราโอ้น้องนนท์
ม น้องนนท์อยากอันนี้บ่
อันนี้ เออ
ของหลายอยู่แต่ว่า
นี่ไง
แล้วแต่ให้พี่อันนี้ตัดสินใจเลย แต่ว่ามีคนแนะนำผมว่าอิหยังร้านข้าวเปียกประชานิยมแบบว่ามันเป็นดังดังหั้นนะ เด็ดเด็ดฮะ
เอาขอบขอบเปียกกับซิว่าตัวแรกเห็นบ่
ผมก็บ่เคยอันนี้คือกัน เอ้อ จั่งใดก็ได้
ตัว Because he he here he here is gonna make to northern and I think it's gonna look like the northern style.
นั่งบ่ แต่ว่าร้านก็ดีเดะล่ะ เย็นดี
นี่นะมันเย็น
แม่นผมคิดว่ามันเย็นดีเดะ
นี่ยังเนี่ยล่ะ
หลายเด้อเลือกเด้อครับ
มาที่โชคเรียก
<laughs>
ชอบอะไรก็บอก ขณะนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ย
ผมอยากกินคั่วแมงกุดจี่พ่อเทพ
โอ้ แกงหน่อไม้นำเนาะ
เออ แม่นครับ
เออ ถึงจะใช่นะ
อืม
แกงหน่อไม้คั่วจูจีเนาะ
<laughs> ครับ <laughs>
ต้องให้จูจีค้างคืนด้วย
มันจะเน่าหน่อยหนึ่งวะ
ไม่ไม่ให้มันกินอะไรก่อนนะ
โอ้ให้มันขี้ออกโอ้ให้มันขี้ออก
ให้มันขี้ออก เออ แล้วเราค่อยกิน มันจะอร่อยมากเลย
<laughs> ใช่เหรอ
เออ
อืม
จริงๆนะ
จืนนางยำ อยู่ อยู่ทางนี้เขา อยู่ทางเหนือเขาสิเว้าคำว่าทอดเป็นจืน ถ้า ถ้า ถ้าได้ยินเมนูว่าจืน จืนน่ะ เขาสิว่าหมายความว่าทอด แม่น คำว่าจืน
อ๋อ
ทอด จืนมันฝรั่ง
จืด
ทอดมันฝรั่ง
จืน
เออ มื้อนี้น้อยๆบ่ได้ลงมาเด้อพี่น้องน้อยๆว่าอยากพักผ่อนเนาะเพิ่นก็เลยนอนพักผ่อน แม่น เพิ่นก็เลยพักผ่อนอยู่ห้องเพิ่นว่าจักหน่อยจั่งสิลงมากินเพราะว่าเรามาเราก็เมื่อยๆหั้นนะเดินทางต่อแบบมันก็เมื่อยแหน่เนาะพี่น้องปะนั่งนี่บ่คักเดะล่ะก็คักดีอยู่เราเรามีเวลาให้เลือกหลายหลายหลายคาบอยู่ดอก <laughs> อยู่นี่สองมื้อเนาะอยู่นี่สองวันเด้อพี่น้องมื้อนี้วันที่สิบเก้า ซาวกับมื้ออื่นวันที่ยี่สิบเอ็ดเรากลับวันที่ยี่สิบเอ็ดปะเข้าไปนั่งข้างในปะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
<laughs>
ขนาดนี้เอาเบาเอาเบาหน่อยดิ
น้อยๆว่าอ่าขอนอนก่อน
อ๋อ
เมื่อยเพิ่นเมื่อย
สงสัยเขาเหนื่อยนะเขามาทั้งวันก็ไม่เป็นไรละเรา
อืม
Bao souk เลย
เราสายสู้เนาะ
โอ้เราสู้ทุกอย่างนะไม่ได้สู้แต่ปีนเขาเล่นน้ำนะเราสู้ไปหมด
อืม เราสู้ทุกอย่าง <laughs> เรานี่ต้องลุยให้มัน
เอ้ย
ต้องลุยให้มันครบเนาะ
อีก อีกหมองหนึงน้ำน้ำตกไส้นี่งามงามเขาเจ้าว่า กินมึง
อ่าเขาเอิ้นว่าน้ำตกตาดกวางสี
วงสีก็แม่นนั่นละนั่นละ
น้ำแม่น
เนี่ย
มื้ออื่นไปมันไกลเดะจากนี่มัน
อ่ะ กิโลชั่วโมงหนึ่งบ่
บ่บ่รู้คือกัน <laughs> ผมก็บ่เคยมา
เออ
<laughs> แต่ว่าก็น่าจะประมาณนั้นแหละเพราะว่ามันไกล
ไปละไปหาสืบมาแล้วได้ย่างฮอดตลาดเลยผู้เดียว ตลาดใหญ่นี่มันมีทั้งเช้าทั้งแลง
เดี๋ยวเราต้องใส่บาตรเขาเจ้าว่า
เออ
ถ้ามาหลวงพระบางต้องบ่พลาดใส่บาตรตอนเช้า
เออ
แต่ว่าบ่รู้ว่าใส่อยู่ไสต้องถามโรงแรม
แต่ละข้ามไปเลย
เรียกอะไรครับแม่อ้วน
แต่ว่าแม่เบิ่งมีแต่บ่บ่มี
ข้าวเหนียวอยู่นี่เนาะ
ข้าวเหนียวก็มีมันต้องมีอยู่แล้วก้อยหยังครับก้อยอิหยัง
พอยว่าก้อยอันนี้มันแจ่วบอง
แจ่วบอง
แต่แม่อ่านบ่ผิด
โอ้แบบว่า
อันเดียวกัน
ก้อยซี้นน่ะบ่
อันเดียวกันเมนูเดียวกัน
โอ้เขาสินิยมแบบอันนี้อันนี้ก้อยปลาน้ำของแกงหน่อไม้ก็มี
เออ
ลาบไก่ลาบหมูอาหารบ้านเราตำบักหุ่งตำมั่ว
ตำมั่ว
ตำบักแตงตำข้าวปุ้นตำเส้นข้าวเปียกนี่ต้องลองตำเส้นข้าวเปียกแซ่บแต่ว่าก้อยเนื้อน่าจะบ่มีต้องไปถามต้องไปถามเบิ่งต้องไปถามเบิ่งอีกทีหนึ่งว่าเขาเจ้าสิมีอยู่บ่
ปลาน้ำ แกงหน่อไม้หาข้าวเหนียวเด้อเฮาเด้อ
ไปมันต้องมีอยู่แล้วครับ
แป้ง
ข้าวเหนียวไปลองไปถามเบิ่งไปถามอันนี้อยู่เบิ่งเราสิลงไปอันนี้เบิ่งเมนูกันเนาะพี่น้องว่าอยู่ทางนี้มันสิมีหยังแหน่
น้อยๆดูบ้านหน้า
เป็นร้านแคมโขงเลยเนาะพี่น้องถ้าเดินมาตามแคมโขงสิมีร้านแบบหลายเลยเนาะพี่น้องเลือกเอาเลยว่าจะเข้าร้านไหนเลือกได้ตามใจไปเลย เพิ่นอยากกินอันนั้นก้อยซี้นมีอยู่บ่ มีก้อยซี้นอยู่บ่
มีซี้นหมู ซี้นปลา
อ๋อ ก้อยซี้นปลา ซี้น ซี้นงัวบ่มี ก้อยซี้นซอยจุ๊ นี่ลองนี่แซ่บครับ อิหยังเขาเอิ้นว่าอิหยังไส้ไส้กรอก
ไส้อั่ว ข้าวเหนียวอยู่
ครับ พี่น้อง มาหลวงพระบาง ต้องกินเบียร์หลวงพระบาง เอาครับแม่อ้วน
เออเดี๋ยวนะต่อโต๊ะตั้งเลย
มีขายแต่ว่าอยู่หลวงพระบางอย่างเดียวเลยพี่น้อง เบียร์ลาว ยี่ห้อของหลวงพระบาง
ใส่ดูแม่ซิมดู
อ่าลองชิมเบิ่งครับ เป็นแนวใด
อยากอยู่แต่ว่าสู่ลูก
สู้ดาร์กบ่ได้บ่
เออที่มันเป็นรูปหัวเสือแม่เฮากิน
<laughs> มันก็ยี่ห้อเดียวกัน
ตรง
แต่ว่าคนละรสชาติ ตัวนี้เป็นรสชาติที่ว่ามีแต่อยู่หลวงพระบางอย่างเดียว
เออสิแม่นสิแม่น
อ่า มันมันสิมีตัวดาร์ก ตัวดาร์กหั้นมันมีขายทั่วไป
อันนี้มันสิหอม มันสิหอมแล้วก็แบบพอกินเข้าไปมันสิเป็นเอ่อส้มส้มลิ้น แต่ว่าพอกินเข้าไปปุ๊บมันสิเป็น
แม่นบ่
ส้มแล้วก็กลายเป็นเบียร์
ส้มส้ม
แปลกๆแต่ว่ามันแซ่บเดะหอม
แปลกแปลก
แล้วก็กลิ่นกลิ่นจะหอมคือน้ำมะพร้าว
แม่นบ่
เฮาเฮากินเข้าไปไหมคล้ายๆกับว่ามันจางมันบ่บ่อันนั้น
โอ้ อ๋อ
แซ่บเด้แซ่บอยู่
พี่อันนี้สั่งอิหยัง สั่ง
เดวิดสั่งกะเพราพี่สั่งไส้อั่วกะเพราอยากลองกินไส้อั่วเพราะว่าอยู่นี่มันติดทางภาคเหนือแล้วก็ภาคเหนือประเทศไทย
พี่เดวิดกินกะเพรา ไส้อั่วกะเพรา ครับ
คืออาหารขึ้นชื่อคือไส้อั่วแต่ว่าอยู่นี่เขาเอิ้นไส้อั่วห้ลวงพระบางอยากลองชิมเบิ่งว่ามันสิต่างกันจากไส้อั่วเชียงใหม่บ่
โอ ไส้อั่วหลวงพระบาง โอ้ เราสิสั่งหยังน้อกินน้อ ทอดไก่กับตำบักหุ่ง
ต้องซิมมาตัว
ฝากนะ มาพี่น้อง
ปลาปลาปลาซ้ำเรือท่านเกิน
มาหลวงพระบางเขาเจ้าว่าให้มาซิมเบียร์หลวงพระบางเนาะที่แบบว่ามีแต่ขายแต่อยู่หลวงพระบางอย่างเดียว แซ่บพี่น้อง รสชาติต่างกัน <laughs> จนเบิด
เบิดแล้ว
จนเบิด เบิดแล้ว พริกเดียว
แม่นกินมื้อที่เอทิมบุ
ซิมแม่นน
นี่ดิ
เพิ่นกำลังเอารถข้ามไปเนาะพี่น้อง เพราะว่าแม่น้ำโขงอยู่นี่บ่มีสะพานข้ามเนาะพี่น้อง
รถใหญ่สี่คัน
ต้องใช้การขนส่งการข้ามด้วย อ่า แพหรือว่าเรือบักเนาะ แต่ว่ากว่าสิข้ามได้เที่ยวหนึ่งนี่ก็โดนเติบอยู่ <laughs> เราก็มานั่งชิลๆสบายซี้เนาะ โอ้ คักนะบ่าวนนนี่นี่ นั่งจิบ อั่น น้ำปั่นชมวิว <laughs>
คิว
เมื่อคืนนี้เว้ากับเกาหลีแต่หัวขนาด
ไปเป็นน้ำโคเซยไหม
<laughs>
เออ บอกว่างไรล่ะ
เว้า เว้ารู้เรื่องเฉย เมาแล้วเว้ารู้เรื่องเฉยเพี้ยนนี่เอ้ย
รอดมันยอดเยี่ยม
คันหนึ่งก็เกาหลีเว้าไทย อีกคันหนึ่งเราก็เว้าเกาหลี <laughs> คำซามิดา <laughs> ม่วนนะเมื่อคืนนี่วังเวียงม่วนอีหลีเมื่อคืนน่ะพี่น้องเอ้ย เสียดาย เสียดายแต่ว่ามันเป็นภาพที่เรา อั่น เราถ่ายมันบ่ค่อยอันนี้เหมาะสมปานใดเนาะ
แม่น รถใหญ่สี่คัน ลำนั้น อ๋อ ลำนั้นไปทันฮอด แต่ว่ากระบะคันขาวนี่แม่นแล้วบ่
ป๊าด พากันสั่งหยังน้อ อันนี้ต้มหยังนี่
ต้มตีน
ฮะ ต้มตีน <laughs> อันนี้น้องกานต์สั่งอิหยังเนาะ ผัดกะเพรา กินแต่ผัดกะเพราเนาะไปไสก็ได้ โอ้ย อาหารขึ้นชื่อ อันนี้เป็นแหนม หรือว่าไส้อั่ว ไส้อั่วบ้าน
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
มาเด้อกินข้าวเด้อ ตอนนี้หิวแรงแล้วเด้อผู้ใดก็ได้
เอาข้าวเหนียวมาให้เพิ่น
เมนูอาหารเพิ่นก็สิเป็นแบบก้อยปูก้อยปลาเนาะพี่น้อง เพราะว่าเป็นแคมป์ของ เพิ่นสิเนี่ย เด็ดเด็ดก็แม่นก้อยปลาต้มปลาหั้นแหละ เราบ่ได้สั่งก้อยปลามาบ่ อยากให้ลองชิมหั้นนะ มันแซ่บเดะ อื้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกัน หมอน้อยน้อยบ่ทันหิว
อืม อืมครับเอา ต้มตีน
ต้มตีน
เน้นบ่
เน้นคำว่าตีน ต้มตีน ให้พี่น้องเรากินข้าวกินน้ำกันเนาะ หิวข้าวแล้วตอนนี้ อันนี้แกงหน่อไม้นะครับ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้หลวงพระบางพี่น้อง
เอาใส่ถ้วยให้เอ้ยเลย
อาหารเพิ่นก็มาไวเนาะพี่น้อง มาไวดี
หืม
เมื่อวานนี้เราไปกินอั่น
แก้วหนัง
อยู่วังเวียงร้านร้านหนึ่งช้าช้าพี่น้องเอ้ย
เจ้าเป็นยังนะ ซาจนได้ยกเลิกเมนู
ช้าจนได้ยกเลิกเมนูความว่าช้า <laughs> ทีนี้ไคแหน่
แก้วหนังแก้วหนังจิ้มมังเด้อ โอ้เผ็ด
อิหยังอะน่ะแจ่วบอง
เจ้าหนัง อืม
อันนี้ตำหลวงพระบางพี่น้องเอ้ยบ่ได้รีวิว
เจ้าหนัง
น้ำสดอยู่กันนะ
ซ้ำ แซ่บรสชาติแซ่บ
เบิ่งเบิ่งจากจานกันนะพูดว่าแซ่บ
แม่นเนาะ
บ่เหลือเลย
อันนี้เขาเจ้าสิสับเป็นตอนจั่งซี้เนาะคือเป็นหลายๆคนรีวิวหั้นแหละเนาะพี่น้องตำหลวงพระบางเพิ่นสิซอยเป็นเป็นตอนเป็นพานเป็นบางๆจั่งซี้นะ
แปลกดี
แม่นเป็นเอกลักษณ์ของเขาเจ้าแต่ว่าแซ่บรสชาติจัดจ้านกินกับอ่าปิ้งไก่ทอดทอดไก่จั่งซี้นะเข้ากันปานหยัง
แต่ว่าแซ่บ
จ้าเดี๋ยวลงใส่หน้าใต้เข้า
แจ่วหนังแซ่บเดะ
เจ้าหนังสะดุ้งกับแบบนี่แหละมันก็ว่าแซ่บ
เป็นตี
กินต้มตีนนะครับน้องการ คนอะไรชอบกินตีน <laughs>
แซ่บเด้อ
หากะมาเนาะหมอนี่
อย่างนี้แหละ เดี๋ยวผมจะสั่งอันนี้
อ๋อ
มึงสั่งหยัง
ผัดกะเพราทะเล
ของอยากผัดกะเพราเขาบ่อยากน้ำปลา
อ๋อสั่งผัดกะเพรา <laughs> ตอนนี้เราก็ได้พากันอิ่มแล้วเนาะพี่น้องน้อยๆหากะมา
นี่มันโดนกินอยู่ เจ้าของอิ่มประมาณพากันอิ่ม
พออิ่มแล้วพออิ่มแล้วกินแต่โดนแล้วโอ้
เสียดายของ
เขาเบิดผู้ละสองติ๊บว่าติ
เสียดายของโดนๆจังมาเที่ยหนึงเอามันคุ้มค่า
เขาเขา
เขาเบิดผู้ละสองกล่องว่ะ
เขาเบิดผู้ละสองสามติ๊บตำหลวงพระบางก็เกลี้ยง Bao souk จัดการผู้เดียว มันสิรสชาติมันสิเปรี้ยวๆ
แซ่บเด้เนาะมันแปลกดีไหมเป็นกรอบๆดีไหม
แม่น อ่ะกินหลายๆกินหลายๆครับฟ้าวใหญ่ไว
ฟังได้ไหม
<laughs> เดี๋ยวกินแล้วอาจจะไปหาเลาะพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าแม่อ้วน
ลองเลาะเบิ่งลอง
ฮอดทั่ววังเวียงแค่
เทศบาลก็
อิหยังเกาะ
นี้
อันไหนอันไหนเขาก็เอามาให้แม่อ้วนจัดเก็บให้สะอาดแม่นเพราะว่าแม่อ้วนเทศบาล
แม่นบ่ <laughs>
เขาอยู่นี่สี่กองหากองเขาย่อมมาให้เก็บเก็บให้มันเบิดเขาว่า
แม่อ้วนสิประมาณแบบครูจ้อยเนาะผู้ใดผู้ใดกินบ่เบิดนี่เอาเอาไปให้เก็บ
เทศบาลเนาะ
<laughs> เทศบาล
น้อยน้อยเมียเหรอน้อยน้องนอนเมียเหรอปะ
เด้
อ๋อสั่งสั่งเขา
เด้ แล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะเราสิพากันไปย่างเลาะกับน้องการแล้วก็น้อยๆเนาะเลาะแถวนี้แหละจักสิไปเลาะแถวใดเอ้ยนี่เด้บ่อนที่เขาเอิ้นว่าตลาดเช้าเขาลงมาหลายๆมื้ออื่นเช้าสิพามาย่างอยู่นี่หรือว่าตอนแลงนี่แหละ
เอาเขาจะมีตลาดนั่นบ่
แม่นเขาเจ้าสิมานั่งขายมีของกินหลายหลายอ่ะพี่น้องคลิปนี้ Bao souk ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวพวกเราสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะในช่องน้องการช่องน้อยๆนำเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย